ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดูดวงเด่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีวอกหรือปีลิง อยากจะรู้ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีวอกหรือปีลิง ตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณให้คุณหรือให้ตำแหน่งที่ดีสำหรับตัวของคุณ โอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียง มีความสำเร็จ หรือมีโอกาสที่จะมีคนรู้จักนับหน้าถือตา เป็นที่รักใคร่ เป็นที่ชื่นชมของคนในสังคมที่คุณอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีคนนับหน้าถือตา หรือมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ติดต่อหาคุณให้คุณไปเป็น consult ไปเป็นที่ปรึกษา หรือให้ไปช่วยเหลือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็เป็นไปได้ จึงถือว่าช่วงระยะเวลานี้ทำอะไรก็แล้วแต่ จึงถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามองถึงในเรื่องของเนื้องานนะครับ หากคุณทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนก็ต้องบอกก่อนว่าการทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะตอนนี้ถ้าคุณยังทำงานอยู่ยังมีงานอยู่ จึงถือว่าเป็นคนโชคดีด้วยภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราตอนนี้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของโรคระบาดตอนนี้ที่มันเกิดขึ้น ถ้าคุณยังมีการงานทำอยู่จึงถือว่าเป็นเรื่องดี และผมก็มั่นใจว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับตัวของคุณด้วย โดยเฉพาะคนที่ทำงานกินเงินเดือนหรือทำงานประจำมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาสนับสนุนส่งเสริมให้คุณได้ก้าวหรือว่าได้รับผิดชอบงานที่ดีขึ้นหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับมันอาจจะมีผลมาตั้งแต่เดือนเมษายนถ้าระบบราชการนี้จะเข้าใจเลยว่าในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะต้องไป รับตำแหน่งใหม่หรืออาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนสีเลื่อนแท่งก็ได้นะครับฉะนั้นคนที่ทำงานประจำกินเงินเดือนไม่ว่าจะทำงานราชการหรือทำงานเอกชนในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับทำอะไรก็แล้วแต่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือทำแล้วมีโอกาสที่จะได้รายได้เพิ่มได้สวัสดิการเพิ่มหรือถ้าคุณมีงานประจำอยู่แล้วอยากจะหางานเสริมหรืออาชีพที่มันมีรายได้เข้ามาในแต่ละวันเพิ่มเพื่อจะเอามาหล่อเลี้ยงหรือใช้ชีวิต กับคนในครอบครัวจึงถือว่าตอนนี้ทำแล้วมีโอกาสทำแล้วได้หรือทำแล้วประสบความสำเร็จจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนคนทำงานอิสระหรือทำงานส่วนตัวนะครับถือว่าในช่วงนี้งานก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลายังไม่ได้มีปัจจัยหรือมีเหตุที่ทำให้ยอดขาย target นะครับที่คุณตั้งไว้เนี่ยในเดือนพฤษภาคมนี้ตกลงนะครับยังอยู่ในระยะที่คุณพอรับได้อยู่อย่างน้อยยังพอมีกำไรไม่ขาดทุนนะครับสำหรับคนที่เกิดในปีวอกนะทำอะไรตอนนี้ถือว่าดีอย่างมากเลยทีเดียวถ้าคุณคิดอยากจะลงทุนทำอาชีพเพิ่มนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะทำอาชีพอิสระแล้วก็อยากจะลงทุนขยับขยายหรือหา product หาสินค้าใหม่ก็มั่นใจว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาและถ้าทำแล้วผมมั่นใจว่าในอีกสักประมาณสองเดือนนะครับทั้งเดือนนี้คือเดือนพฤษภาแล้วก็เดือนหน้าคือเดือนมิถุนายังถือว่ายังเป็นผลดีเป็นผลบวกสำหรับตัวของคุณฉะนั้นการทำงานในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดในปีนักษัตริย์ปีวอกจึงถือว่าราบรื่นนะครับเรามาโฟกัสในเรื่องของการเงินดูบ้างสำหรับคนที่เกิดในปีวอกตำแหน่งการเงินก็ถือว่าอยู่ในเรือนชะตาที่ดีด้วยฉะนั้น การเงินโอกาสที่คุณจะได้เงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องถึงแม้มันจะได้เข้ามาแล้วแต่ว่าอาจจะมีรายจ่ายรออยู่คือได้เข้ามาก็ต้องจ่ายไปแต่ก็ยังพอหมุนได้ยังพอหาได้โดยที่คุณอาจจะไม่ได้ลำบากหรือไม่ได้กังวลใจในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับคือถ้าคิดอยากจะหาก็พอจะมีช่องทางในการที่จะหาได้มาฉะนั้นการเงินของคุณน่าจะเป็นการเงินที่ในเดือน พฤษภาคมนี้การเงินยังคล่องตัวหรือยังหมุนได้ดีอย่างต่อเนื่องอยู่ฉะนั้นจึงไม่น่าจะเครียดหรือไม่น่าจะวิตกกังวลในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับ เรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของความรักดูบ้างนะครับผมแยกประเภทของความรักออกเป็นคนอยู่สองกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแต่งงานมาแล้วใช้ชีวิตร่วมกันมาและก็มีลูกมีเต้ามาแล้วนะครับ คนกลุ่มนี้ต้องบอกก่อนว่าความรักของคุณยังโอเคอยู่ อย่างน้อยแฟนคุณคู่ชีวิตของคุณยังเข้ามาช่วยเหลือในด้านใดด้านหนึ่งให้กับตัวของคุณก็ได้ ตอนนี้มาช่วยเหลือนะครับ ช่วยด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องงาน ปัญหาในเรื่องของจิตใจ ปัญหาในเรื่องของคนรอบข้าง ผมมั่นใจว่าแฟนคุณหรือคู่ของคุณยังพอที่จะให้กำลังใจกับคุณได้ ฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณยังเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นอยู่ ยังใช้ชีวิตกันเป็นปกติ ยังไม่ได้มีเหตุหรือมีปัญหาที่ทำให้คุณอาจจะต้องเสียใจหรือต้องระวังระแวงซึ่งกันและกันในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ จึงถือว่ามันน่าจะยังไม่มีอะไรที่ขาดตกบกพร่อง หรือยังไม่มีอะไรที่น่าจะกังวลหรือน่าซีเรียสแต่ประการใดนะครับ ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มของคนโสดหรือคนที่กำลังจะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่ง ถ้ากำลังเปิดใจนะครับ เจอคนแล้วก็มีโอกาสที่จะมีตัวเลือกเข้ามา เพราะว่าตัวเลือกตัวนี้มันเข้ามาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดคุณค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเปิดใจ ค่อยๆศึกษากันไป มั่นใจว่าปีนี้น่าจะมีข่าวดี หรือมีเซอร์ไพรส์ในเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าถึงเวลาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะคบหากันนานเกินไป ถ้าโอเคในระดับหนึ่งแล้ว ผมมั่นใจว่าปีนี้หรือปลายปีอาจจะมีโอกาสได้สมหวัง เช่นแต่งงานกัน ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน หรือได้เป็นทองแผ่นเดียวกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน จึงมีโอกาสเป็นไปได้ แต่ถ้าคุณยังไม่เจอใครเลย ในวันนี้อาจจะมีโอกาสที่จะมีตัวเลือก หรือมีช้อยเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอน จึงถือว่าความรักของคนที่เกิดในปีวอกนะครับ หรือปีลิงเนี่ย ความรักทั้งคนมีครอบครัวกับคนโสด หรือคนที่กำลังจะเปิดใจ ถือว่าไปได้สวย หรือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของเอ่อโชคลาภเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกก่อนว่าดวงโชคลาภพอจะมีอยู่นะครับ เพราะว่าตำแหน่งของดาวโชคลาภยังให้คุณสำหรับตัวของคุณอยู่ แล้วก็ตำแหน่งการเงินยังดีอยู่ ฉะนั้นทั้งการเงินเอ่ยและก็โชคลาภมันอยู่ในตำแหน่งที่ดีไม่เสียหาย ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชค ซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ หรือถ้าคุณอยากจะขายทรัพย์สินบางอย่าง เช่น คุณมีที่ดิน มีบ้าน มีคอนโด มีตึก มีหุ้น คุณอยากจะขายในช่วงระยะเวลานี้ก็มั่นใจว่าคุณมีโอกาสที่จะขายได้ และถ้าขายได้โอกาสที่จะได้กำไรกำไรจึงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นเรื่องโชคลาภอาจจะไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น แต่อาจจะหมายถึงการขายทรัพย์สินบางอย่าง แล้วก็ได้ผลกำไรมากขึ้นนะครับ จึงถือว่าเป็นการ ลงทุนที่มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามานะครับส่วนในเรื่องความกังวลใจสำหรับตัวของคุณตอนนี้คิดว่าคงยังไม่มีอะไรที่น่าจะกังวลใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยเรื่องสุขภาพก็ยังไม่มีและคนในครอบครัวหมายถึงคนในเครือญาติก็ยังไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจึงสบายใจได้ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ปัญหาเครียดปัญหาร้ายแรงปัญหาความกังวลใจปัญหาเรื่องเคราะห์เรื่องสุขภาพเรื่องเจ็บป่วยตอนนี้ก็คงจะยังไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณนะครับถ้าตอนนี้คุณจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้หรือถ้าอยากจะได้ทรัพย์สินอยากจะซื้อที่สักแปลงซื้อบ้านสักหลังซื้อคอนโดสักห้องนะครับก็มีโอกาสที่คุณจะได้ซื้อเลยเพราะว่าตอนนี้ดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ตอนนี้มาเป็นลาภในดวงชะตาของคุณแล้วถ้าคุณจะซื้อก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อจะมัดจำจะจองจะดาวหรือจะเซ็นสัญญาไว้ก่อนล่วงหน้าก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงเดือนนี้เลยทีเดียวฉะนั้นในเดือนนี้สำหรับคนปีวอกจึงถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในแทบทุกเรื่องเลยทีเดียวฉะนั้น คลิปนี้จึงขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือ HOROVIP underscore เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ